อันนี้บาปของมนุษย์ที่ชอบวางเพลิง
ก็จะยอมรับกันเอง
ครับผม ตายไปก็จะเป็นแบบนี้
ถ้าท่านเจริญพระกรรมฐานได้ ท่านจะได้สงสัยตัวเองว่า เมื่อก่อนเราสร้างความชั่วไว้มากมายก็จริง
อันนี้ตกปลาครับ
ยิงนกตกปลา ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แต่ละพอข้าพเจ้าขอตั้งใจ
อันนี้ชอบทรมานสัตว์
ต่อไปในชีวิตนี้ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะขอตั้งสัจจะเอาไว้
นี่ฮะ
จะไม่ขอกระทำชั่วเช่นนี้อีกต่อไป จะสร้างสรรค์เมตตาจะช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป
ทรมานสัตว์มันก็จะเป็นแบบนี้ฮะ อันนี้
นักเรียนเอ๋ย
เป็นการทำร้าย
เจ้าต้องทำอย่างที่ครูสอนแต่อย่าเอาเยี่ยงอย่างที่ครูทำ
ชอบความเจ็บปวดนะครับ คนอื่นที่ชอบ
เพราะครูกำลังจะไปกินเหล้า
แทงครับเมื่อตายไปแล้วจะกลับตัวมาแบบนี้
เดี๋ยวครูจะไปเล่นการพนันแล้ว
นะฮะ
นักเรียนเอ๋ย นี่มันเป็นอย่างนี้แล้วใช่ไหม
ก็วัดนี้จะสอนให้เรา
ครูบาอาจารย์สมัยนี้
รู้นะครับว่าการทำบาปนะไม่ดียังไงนะครับ
กรุณาเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนหน่อย
นะ อันนี้ลักเล็กขโมยน้อย
บางทีครูอาจารย์สอนกรรมฐาน ก็สอนนั่ง
นะครับ
สอนเดินจงกรม แต่แล้วครูอาจารย์ก็แอบไปนอนซะแล้ว แล้วมันจะขลังไหม
อันนี้ชอบโกงที่ดินนะ
มันคงไม่ขลัง แต่มันจะเกิดความคลั่งในจิตใจ
นะร่างกายก็จะอยู่แบบนี้โกงที่ดิน
คนเราแค่ตัวเองยังเอาตัวไม่รอด แล้วจะไปช่วยเหลือคนอื่นได้อย่างไร กินก็ไม่พอปากท้อง
อันนี้
แล้วไหนเลยจะไปมีผัวมีเมีย
ชอบด่าพระภิกษุนะครับ
จะไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าได้อย่างไร แค่ตัวเองก็เอาไม่รอดแล้ว อย่าเพิ่งไปมีครอบครัวเมื่อยังไม่พร้อม คนประเภทนี้จะไปไม่รอด ท่านทั้งหลายที่มาเจริญพระกรรมฐาน
อันนี้บาปเมื่อติดยาเสพติดนะครับ
ขอให้ท่านตั้งใจ ถ้าไม่ตั้งใจแล้ว ท่านจะสำนึกเสียใจในภายหลังว่า
ยาเสพติด
เรานะเราเกิดมาทั้งที
จะเป็นแบบนี้
เอาดีกับเขาบ้างไม่ได้เลยหรือ บางคนก็ช่วยตัวเองไม่ได้ บางบ้านก็เป็นเศรษฐี มั่งมีสีสุข
อันนี้บาปเมื่อมนุษย์ชอบคบชู้นะก็ยังไม่ทำบุญนะครับ
บ้างก็ช่วยตัวเองไม่ได้ มีมากหลายประการ คนประเภทนี้มักเป็นคนมักง่ายเห็นแก่ตัว
คบชู้
เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน
อันนี้บาปเมื่อครั้งมนุษย์ชอบแย่งผัวคนอื่นนะครับ
คนประเภทที่จะเจริญพระกรรมฐานได้ ถ้าทำได้จะกลับเป็นคนที่เสียสละ มีเมตตา
แล้วก็บาปเมื่อมนุษย์เมื่อไม่ทำบุญและจะตาย
รักตัวก่อน ในเมื่อสงสารรักตัวเองแล้ว ก็จะไปสงสารคนอื่นต่อด้วย
น้องใหญ่มาทรมาน
คนที่รักตัวเองจริงจะไม่กลัวตาย ก็จะไม่ประมาทพลาดพลั้งไปได้เลย
ครับอันนี้บาปเมื่อมนุษย์ชอบมีชู้กับผู้หญิงอื่นแต่ไม่ใช่ภรรยา
เพราะฉะนั้น การเจริญพระกรรมฐานจึงมีประโยชน์สำหรับผู้ที่ทำดีติดต่อกัน
เป็นต้นนี้
และเวลาไม่สบายใจ ก็ควรจะเจริญพระกรรมฐาน ตั้งสติเอาไว้พิจาร
ครับต่อมาเป็นบาปเมื่อมนุษย์ชอบกินเหล้าไม่ทำบุญกุศลนะครับสร้างแต่ความชั่ว
เราแก้ทุกข์ ถึงเวลาทุกข์แล้วก็เอาจิตลงอย่างไร ถึงเวลามีความทุกข์ความยากต้องรีบแก้ไขทันที อย่ารีรอแต่ประการใด ตั้งสติยึดมั่นว่าจะแก้ไขปัญหาแก้ทุกข์
ครับด้านนี้นะครับ มนุษย์ชอบตีพ่อแม่นะครับพระภิกษุสงฆ์นะฮะ
ทุกเรื่องครอบครัว ทุกเรื่องงาน ทุกเรื่องสวัสดิการอะไรต่างๆ
ทำร้ายร่างกาย
เรารีบแก้ตรงนั้นทันที อดทนสู้ด้วยสติสัมปชัญญะจากการเจริญสติปัฏฐานสี่เป็นการต่อสู้ที่ดีที่สุด
ไปไปก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้บาปเมื่อ
ต่อสู้อย่างเข้มแข็ง
เป็นมนุษย์ชอบทำแท้งนะครับ
ดำเนินการก็เข้มแข็ง
แขวนคอตาย
ดำเนินจิตก็อดทน
ล่าสมบัติ
บริหารงานได้อย่างมีประโยชน์ต่อชีวิต ทีนี้ท่านก็จะแข็งระบบ
ครับอันนี้บาปเมื่อมนุษย์ชอบโกงอิฐหินดินทรายนะครับ
กำหนดจิตให้ลมหายใจเข้าออก อย่าหายใจทิ้ง
ช่อราชบังหลวงนะฮะ
อย่าปล่อยอารมณ์ไปเปล่าๆไม่มีสติเสียไปเปล่า
โทษก็จะเป็นแบบนี้ครับ
เหมือนเปิดน้ำประปาทิ้งไม่มีประโยชน์ เราจะเดินไปทางไหน เราก็ต้องเดินอย่างมีสติ จะพูดก็ต้องพูดอย่างมีสติ จะทำการงานใดก็ต้องมีสติกำกับไว้
มาทำบุญที่นี่ก็ได้ความรู้นะฮะ
คนเราถ้าโกรธง่ายจะแก่เร็วไว
ครับที่วัดม่วงนะครับ
บางคนอายุแค่สี่สิบเห็นคนอายุเจ็ดสิบ
จังหวัดอ่างทองนะครับ
บางคนอายุเก้าสิบ
บาปบุญคุณโทษทั้งหมดนะฮะ
กลับเหมือนคนอายุแค่หกสิบ
อันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมกันครับ
เขาไม่โกรธ เขาไม่ลงโทษใคร
นี่ฮะ
เขาสร้างอารมณ์
ก็ได้ความรู้นะครับที่นี่นะครับวัดม่วง
มีพระกรรมฐานตลอดวัน
ครับเป็นไงครับบรรยากาศนะฮะ
สติเราได้ไหม
ครับก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศครับที่วัดม่วงนะครับจังหวัดอ่างทองนะฮะ
ปฏิบัติ
ก็ถือว่าได้ความรู้นะครับเมื่อท่านทำผิดอะไรนะครับท่านจะต้อง อ่าไปเกิดที่ไหนยังไงนะครับมีโทษอย่างไรครับ
ทั่วประเทศ
ก็
เสียง
เอาภาพบรรยากาศมาให้ชมครับ
เสียสำนัก
วันนี้ SathitTravel นะต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ที่เขา
บ๊ายบาย
ต้องอับอายขายหน้าเพื่อนในสังคม เขาได้ดีกันหมด แต่เรายังเอาดีไม่ได้ เรามีมือมีเท้าเหมือนเขา แต่ทำไมทำดีไม่ได้เท่าเขา